สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสื่ออินโดนีเซียนะครับตีข่าวโค้ชชินแตยองประสบผลสำเร็จมากกว่าโค้ชปาร์คฮังซอ แต่ทีมอินโดนีเซียจะเอาชนะทีมเวียดนามได้หรือไม่ ทั้งสองทีมเจอกัน5ครั้งล่าสุดสถิติสุดจะสูสีไม่มีใครเหนือกว่าใคร ผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับย่อมกระทบกับหลายๆทีมในสายนี้เช่นกัน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ สื่ออินโดนีเซียนะครับได้ตีข่าวว่าโค้ชชินแทยองนะครับอาจประสบความสำเร็จมากกว่ามิสเตอร์พาร์ค แต่ทีมอินโดนีเซียจะชนะทีมเวียดนามได้หรือไม่หนังสือพิมพ์อินโดนีเซียประเมินว่าโค้ชชินแทยองนะครับมีระดับที่สูงกว่าโค้ชพาร์ค ก่อนการเผชิญหน้ากันระหว่างทีมเวียดนามแล้วก็ทีมอินโดนีเซีย ในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ อินโดนีเซียหมดโอกาสที่จะคว้าสิทธิ์ไปแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 แต่จู่ๆก็กลับตีเสมอทีมชาติไทยได้ 2-2 การเสมอในครั้งนี้นะครับเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมอินโดนีเซียก่อนเกมพบกับทีมเวียดนามทีมนำในกลุ่ม G ก่อนแมตช์นี้หนังสือพิมพ์อินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมอินโดนีเซียได้เปลี่ยนไปภายใต้การดูแลของโค้ชชินแทยอง และสัญญาว่าจะแข่งขันอย่างเต็มที่กับทีมเวียดนามนอกจากนี้หนังสือพิมพ์อินโดนีเซียยังมีบทวิเคราะห์ของโค้ชชินแทยองแล้วก็โค้ชพาร์คฮังซอ ผู้นำเกาหลีทั้งสองคน หนังสือพิมพ์ของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า โค้ชชินแทยองมีระดับมากกว่าโค้ชพาร์คฮังซอโดยพิจารณาจากผลงานการคุมทีม 5 ปีของทั้งสองคนในขณะที่โค้ชชินแทยองชนะ AFC Champions League ในปี 2010 กับทีมซองนำและอีกปีหนึ่งต่อมาก็ได้รับชัยชนะในโคเรียนคัพส่วนโค้ชพาร์คฮังซอมีความสำเร็จที่ดีที่สุดก็คือการคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 ลีกเกาหลีในปี 2013 แล้วก็ปี 2015 กับสโมสรซังจูกับทีมชาติโค้ชชินแตยองนำทีม U23 ของเกาหลีเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2016 นำทีม U20 ของเกาหลีเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ในการแข่งขัน U20 World Cup 2017 และสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือคุมทีมชาติเอาชนะเยอรมนี 2-0 ในฟุตบอลโลก 2018 ในขณะเดียวกันโค้ชปาร์คฮังซอประสบความสำเร็จเมื่อเป็นผู้นำทีมเวียดนาม เขาคว้ารองแชมป์ U23 แชมเปี้ยนชิพ 2018 คว้าแชมป์ AFF 2018 แล้วก็คว้าแชมป์ซีเกมครั้งที่ 30 หนังสือพิมพ์อินโดนีเซียกล่าวต่อ โปรดจำไว้ว่าหลังจากเสมอกับทีมไทย โค้ชชินแตยองกล่าวในงานแถลงข่าว ระบุว่า หากผู้เล่นรักษาฟอร์มและก็จิตวิญญาณที่ดีเช่นนี้ อินโดนีเซียสามารถชนะเวียดนามได้ในนัดที่จะมาถึง แต่พูดง่ายหรือจะทำได้หรือไม่ ก็ต้องใช้เวลาตอนนั้นเป็นคำตอบ เป็นความจริงที่ว่าตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเวียดนาม โค้ชปาร์คฮังซอ ชนะการแข่งขันทั้งหมดกับทีมอินโดนีเซียในทัวร์นาเมนต์ทั้งในระดับเยาวชน แล้วก็ทีมชาติ ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ทีมอินโดนีเซียเจอทีมเวียดนาม 4 ครั้งในระดับ U22 ถึงทีมชาติ แล้วก็ทั้ง 4 ครั้งที่นำทีมโดยโค้ชปาร์คฮังซอ เอาชนะได้เสมอ โค้ชปาร์คฮังซอถือได้ว่าเป็นแกนหลักของฟุตบอลเวียดนาม และความสำเร็จที่น่าประทับใจของโค้ชปาร์คจะยังคงมีต่อไปหลังจากการแข่งขันในวันที่ 7 มิถุนายนนี้หรือไม่ และตอนนี้นะครับก็เป็นสถิติผลงานของโค้ชชินแตยอง แล้วก็โค้ชปาร์คฮังซอนะครับลองไปดูกันนะครับ สื่ออินโดนีเซียนะครับก็ยังได้เสนอ 5 แมตช์ที่น่าตื่นเต้น ทีมชาติเวียดนามกับทีมอินโดนีเซีย ไม่มีใครเหนือกว่าใคร แล้วก็ดุเดือดเสมอ ทีมชาติเวียดนามต้องระวังทีมชาติอินโดนีเซีย ที่จะกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็น อีวานดิมัส แล้วก็ทีมสามารถตีเสมอทีมไทยในนัดที่ 6 ของกลุ่ม G World Cup Qualify 2022 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2021 ต่อไปทีมชาติอินโดนีเซียจะพบกับทีมเวียดนาม ในการแข่งขันในกลุ่ม G นัดที่ 7 จะจัดขึ้นที่สนามกีฬาอัลแมกตูม ดูไบ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ในวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2021 ในตารางอันดับกลุ่ม G อันดับของทีมชาติอินโดนีเซียกับทีมเวียดนาม เปรียบราวกับฟ้ากับดิน ทีมที่มีชื่อเล่นว่าทีมครุฑยังคงต้องดูกันต่อไป ในขณะที่ทีมคู่แข่งก็เป็นทีมนำของหัวตาราง และก็ได้รับการยืนยันแน่แล้วว่า ทีมชาติอินโดนีเซียไม่มีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลก 2022 ในขณะที่ทีมเวียดนามก็มีโอกาสที่ดีที่จะเข้ารอบที่ 3 ของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2022 ลูกทีมของปาร์คฮังซอยังมีโอกาสกับการเข้ารอบถัดไปที่กาตาร์ในการพบกันครั้งสุดท้าย ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้เวียดนามไป 1-3 เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2019 นี่เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างทั้งสองทีมในกลุ่ม G ของการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ในรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ผลงาน 5 นัดหลังล่าสุดนะครับ อินโดนีเซียแพ้ทีมชาติเวียดนามไป 1-3 ในวันที่ 15 ตุลาคม 2019 ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้เวียดนาม 1-3 ที่บ้านในเลกแรกของการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม G เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2019 ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ของทีมชาติอินโดนีเซียที่บ้าน หรือครั้งที่ 4 ในรอบคัดเลือก ก่อนจะพ่ายแพ้ต่อมาเลเซีย 0-2 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2019 ทีมเวียดนามเสมอทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ 7 ธันวาคม 2016 ทีมชาติอินโดนีเซียสามารถยันเสมอทีมเวียดนามได้ 2-2 ในรอบรองชนะเลิศ AFF Suzuki Cup 2016 รอบรองชนะเลิศที่กรุงฮานอย ในวันที่ 7 ธันวาคม 2016 แล้วก็ทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ AFF Suzuki Cup ด้วยสกอร์รวม 4-3 ก่อนหน้านั้นทีมครุฑชนะไป 2-1 ในเลกแรก เข้ารอบไปแพ้ทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศ ทีมอินโดนีเซียชนะเวียดนามไป 2-1 ในวันที่ 3 ธันวาคม 2016 ต่อหน้าสายตาแฟนบอลกว่า 30,000 คน ทีมชาติอินโดนีเซียสามารถเอาชนะทีมเวียดนามไปได้ 2-1 ในรอบรองชนะเลิศ AFF Suzuki Cup 2016 เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2016 ประตูชัยของทีมอินโดนีเซียมาจากโบอาสในนาทีที่ 50 ซึ่งเป็นการทำประตูได้จากฟรีคิกที่สมบูรณ์แบบ ทีมชาติเวียดนามชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป 3-2 ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2016 ก่อนการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2016 ในรอบรองชนะเลิศ ทีมเวียดนามแล้วก็ทีมอินโดนีเซียได้เจอกันก่อนที่มินดิงสเตเดียม เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2016 การเล่นในบ้านเวียดนามสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้อย่างหวุดหวิด 3-2 ในการแข่งขันนัดนั้น ทีมชาติอินโดนีเซียขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 33 ก่อนที่เลคองวินจะตีเสมอในนาทีที่ 45 ทีมชาติอินโดนีเซียนำอีกครั้งในนาทีที่ 52 อย่างไรก็ตาม ทีมเวียดนามก็ไม่ยอมแพ้ โดยยิงได้ 2 ประตูจากคองเฟืองในนาทีที่ 71 แล้วก็วานตวนในนาทีที่ 83 กลับมาชนะได้ ทีมเวียดนามเสมอทีมอินโดนีเซีย 2-2 ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2014 ใน AFF Cup 2014 ทีมเวียดนามแล้วก็ทีมชาติอินโดนีเซียได้อยู่ในกลุ่ม A ด้วยกัน ทั้งสองทีมเจอกันในนัดแรก และก็จบลงด้วยการเสมอกันไป 2-2 ในการแข่งขันนัดนี้ ทีมชาติอินโดนีเซียต้องตามตีเสมอ หลังจากถูกยิงนำไป 2 ครั้ง 2 ครา ซึ่งหากดูจากสถิติของทั้งสองทีมแล้ว ค่อนข้างสูสีแล้วก็การแข่งขันแต่ละครั้งก็มีการยิงประตูกันอย่างมากมาย ดังนั้นการแข่งขันนัดนี้คงเป็นอะไรที่น่าจะสนุกตื่นเต้นแล้วก็คาดเดาอะไรได้ยากมาก ทีมเวียดนามดูเหนือกว่าในแง่ของคะแนน แต่ทีมอินโดนีเซียภายใต้การนำทีมของโค้ชชินแตยองได้พิสูจน์ให้เห็น ถึงการเล่นที่เปลี่ยนไปของทีม ชนิดวิ่งสู้ฟัดกัดแหลกไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว ดังนั้นการเจอกันกับทีมเวียดนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วทีมไหนล่ะจะได้ประโยชน์จากการแข่งขันในนัดนี้ และก็ต้องมีแน่ๆ ถึงอย่างไรก็ขอให้เพียงทีมชาติไทยต้องเอาชนะ UAE ให้ได้ก่อนก็เท่านั้นเอง